เครื่องยนต์ Isuzu Euro5 Max ดูแลตามนี้ใช้ได้อีกยาว รถบรรทุกรุ่น FRR แรงม้าสูง สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไรให้ Isuzu เราช่วยดูแลบ้างครับ
คือพอดีอยากทราบว่าตัวรถเครื่องยนต์ยูโร 5 คันนี้ มีการดูแลรักษายังไงบ้างครับ
ดูแลรักษาง่ายมาก ๆ เลยนะครับ ในรถบรรทุก Isuzu King of Truck Euro 5 Max ของเรานะครับ อย่างในรุ่น FRR แรงม้าสูงนะครับ หรือ FRS นะครับ เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ Euro 5 แบบไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย ซึ่งมีวิธีการดูแลแบบนี้ครับ ในรุ่น FRS จะมีการติดตั้งตัวกรองอนุภาคดีเซล หรือ DPD ที่ช่วยกรองเขม่าไอเสียในเครื่องยนต์ พอเขม่าไอเสียสะสมถึงระดับที่กำหนด เขม่าก็จะถูกเผาทิ้ง ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าการ regeneration
แล้วอย่างนี้รถมันจะทำการ regeneration ให้เราเองเลยเหรอครับ
โดยปกติจะมีการ regeneration ด้วยกัน 2 แบบครับ คือแบบอัตโนมัติและก็แบบแมนนวลครับ เมื่อเขม่าใน DPD สะสมถึงระดับที่กำหนด ระบบจะทำการเผาไหม้หรือ regeneration แบบอัตโนมัติ และจะมีไฟเตือนสีเขียวติดขึ้นมาบริเวณของหน้าปัดครับ แต่หากการ regeneration แบบอัตโนมัติไม่สมบูรณ์นะครับ จะมีไฟเตือนสีเหลืองโชว์บนหน้าปัดครับ ลูกค้าสามารถ regeneration แบบแมนนวลด้วยตัวเองได้เลยนะครับ
อืม มันยุ่งยากไหมครับ ผมต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ไม่ยุ่งยากและมีขั้นตอนที่ง่ายมากๆเลยครับ ก่อนอื่นจอดรถในที่ปลอดภัย ไม่มีวัตถุที่ติดไฟได้บริเวณโดยรอบตัวรถและใต้ท้องรถ เลื่อนคันเกียร์ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ N หรือเกียร์ว่าง และดึงเบรกมือให้สุด ปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานหมุนที่รอบเดินเบา กรณีมีการใช้งานปุ่มควบคุมรอบเดินเบา ให้หมุนปุ่มควบคุมทวนเข็มนาฬิกามาให้สุด ในรุ่นที่มี PTO นะครับ ให้หยุดการใช้งาน PTO ก่อนโดยกดสวิตช์ปิด PTO และอุปกรณ์ควบคุมการเร่งรอบนอกตัวรถนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณลูกค้ากดสวิตช์ DPD 1 ครั้งครับ หลังจากกดปุ่มสวิตช์ไฟเตือนการ Regeneration DPD จะเปลี่ยนจากกระพริบมาเป็นติดค้าง และรอบเครื่องยนต์จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ และที่สำคัญนะครับ ไม่ควรทิ้งรถไว้ในขณะที่ทำการ Regeneration แบบแมนนวลนะครับ เนื่องจากจะมีความร้อนสูงบริเวณท่อไอเสียใต้ท้องรถนะครับ ซึ่งอาจจะมีวัตถุที่ติดไฟได้ปลิวมาติดและทำให้เกิดอัคคีภัยได้ครับ เมื่อมีการ Regeneration เสร็จสมบูรณ์ ไฟเตือนการ Regeneration จะดับลง จึงสามารถใช้รถได้ตามปกติ และก็ควรตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระดับปกติด้วยนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ควรใช้ไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง และกรองน้ำมันเครื่อง ควรเลือกใช้ไส้กรองแท้ของ Isuzu เท่านั้น เพราะได้ผ่านการทดสอบจาก Isuzu ประเทศญี่ปุ่นแล้วว่า เหมาะสมกับเครื่องยนต์ Euro5 ช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากไส้กรองที่ไม่ได้มาตรฐานอีกด้วยครับ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้พวกน้ำมันเครื่องครับต้องใช้แบบไหนดีเหรอครับ
สำหรับในรุ่น FRR แรงม้าสูงนะครับต้องใช้น้ำมันเครื่องประเภทเถ้าต่ำหรือ Low Ash ของศูนย์ Isuzu ตามคำแนะนำในคู่มือการใช้รถเท่านั้นเลยครับ เพราะจะช่วยทำให้ลดการสะสมของเถ้า และยังยืดอายุการใช้งานของกรองอนุภาคดีเซลหรือ DPD ด้วย
ขอบคุณมากครับ ข้อมูลแน่นขนาดนี้ ผมมั่นใจพร้อมลุยงานได้สบายแล้วครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์บริการ Isuzu ได้เลยนะครับ ศูนย์บริการ Isuzu วางใจได้ตลอดการใช้งาน